สวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน Toyota Mighty X นะคะ รถยนต์ปี สามเก้า ค่ะ คันนี้พวงมาลัยเป็น power เครื่องดี เกียร์ดี แอร์ไม่เย็นค่ะ ภายในสวยสะอาด เบาะมีรอยแตกนะคะ คือตามรูปเลยนะคะ ก็ตามสภาพค่ะทุกท่าน Toyota Mighty นะคะ ไฟท้ายสวยๆเลยค่ะ หกหมื่นเก้าพัน บาท รถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เชื้อเพลิงดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ วิ่งดีประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ อึดถึกทนค่ะ รถรุ่นเก่าๆนี้นะคะ ใช้งานหนักไม่หวั่นเลยค่ะทุกท่าน สีสันรอบคันก็จะมีตำหนิตามรูปนะคะ ตามอายุค่ะ มีบ้างเป็นธรรมดา เครื่องดีคัสซีไม่ผุนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นเบอร์ผู้ขายโดยตรงเลยนะคะ ก็สามารถคุยสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือต้องการเดินทางไปดูรถสายตรงโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ